ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยครับ วันนี้อยู่กับผม ช่อง SiaMaung ในวันไหนเช่นเคยนะครับผมเออวันนี้ผมก็จะมา ดันแรงเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรทำอีกแล้วนะครับเออ ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมาดันแรง อี พี ที่สิบสองเลยครับผมก็ เดินทางมาถึง อี พี ที่สิบสองแล้วนะก็เดินทางมาแบบมาไกลมากพอสมควรแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูแรงกันนะว่าแรงผมเนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ตอนนี้ครับแรงผมอยู่ที่ หนึ่งพันอ่าอะไรก็ไม่รู้อะไรสักอย่างเลยครับเออ อ๋อเดี๋ยวนี้เนี่ยผมก็จะใช้ skin ดันแรงนะครับเพราะว่ามันมีมันเหลือห้าวันแล้วก่อนที่มันจะรีนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมขอเลือกก่อนนะว่าผมจะใช้ skill อะไรดี อ่าเอาเออเออเอาเอาอะไรดีวะอ่านี่แล้วกันนะครับผมเป็น skill ที่แบบ ผมใช้ก็แกะดันแรงตอนแรกๆนะครับผมเออไม่ใช่ดิ ใช้แก่กันตอนตอน อี พี ที่สิบเลยนะครับผมเออ ก็โอเคครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาแล้วครับผมเราก็จะมา อ่าเล่นกันเลยดีกว่าว่าการแรงเนี่ยมันมันแบบมันสุดแค่ไหนนะครับวันนี้ผมก็จะกดโซโล่ไปนะครับโอเคไปแล้ว let's go โอเคครับผมวันนี้ผมก็มาลงที่ map อะไรก็ไม่รู้นะครับผมแล้วเราก็มาเก็บของเรื่อยๆครับตามสกายคลิปเด็กแรงของเรา ต้องเก็บของทุกวันนะครับไม่รู้เป็นอะไรแล้วจังหวะนี้ผมก็เจอคนอยู่ยิงอยู่งั้นแต่ว่าผมเนี่ยไม่สนใจนะเพราะว่าใครจะมานะผม แต่จังหวะนี้ผมก็แปลงร่างเป็นพุ่มไม้นะครับเนื่องจากเจอคนวิ่งอยู่นะครับผม เราก็สังเกตอ่าล่าตามล่าไปเรื่อยๆครับเพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยเปิดเสียงอ่าสั่นอยู่นะครับผม ซึ่งการเปิดเสียงสั่นเนี่ยมันมีประโยชน์มากนะครับคือจะ ในการสกรูเคลื่อนที่อ่ะเห็นแล้วในการสกรูเคลื่อนที่เนี่ย โทรศัพท์ก็จะสั่นตี้ตี้สองครั้งนะผมเออ ก็จะให้เราเก่งขึ้นทันทีนะไม่รู้ว่าผมเปิดแล้วมันเก่งขึ้นหรือเปล่าแล้วจังหวะนี้ผมเห็นสกรูแล้วผมก็ลากหัวไปที่เหนือแล้วก็เรียบร้อยเลยครับผม ผมก็เลยเก็บคิวหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม แล้วจากนั้นก็มีโค้ชสองมายุยยุยเรานะครับแต่จังหวะนี้ผมก็ได้อ่าเก็บไปนะครับว่าว่าสกรูเนี่ยล้นนะครับผมเออ แล้วก็เราเราเราก็เก็บของไปเรื่อยครับเราก็ไม่ได้ต้องรีบอะไรนะครับผมแล้วเราก็เจอไอ้บนหลังคาอีกนะครับผม ซึ่งผมจะบอกก่อนนะครับว่าบนหลังคาพีคเนี่ยมันมีคนอ่าขึ้นไปเลยเอ๊ะ ไปเยอะมากนะครับเออ ก็โอเคครับเราก็อ่าโหนสลิงไปที่เขตมิยาสกิเลยครับผม ก่อนนี้เราก็ไปอยู่ถึงเขตมิยาสกิแล้วผมเราก็ได้อ่าทำการมาที่ปล่องอะไรก็ปล่องอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับผม แล้วเราก็มาเก็บของนี้สักพักนึงนะครับหลังจากที่ผมเนี่ย ผ่านพ้นมาจากพีคแล้วนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้มาอ่าเก็บของที่อ่าไอ้ตรงไอ้เขตกูกาโกะไม่ใช่ดิ เขตไอ้ที่มีบ้านเยอะอ่ะเออ ก็เป็นเขตคากุซิวะเออผมอ่านอ่านชื่อถูกแล้วผมคิดถูกแล้วโอเค ก็ช่างมันแล้วกันนะครับผมก็เขตอะไรก็ไม่รู้นะครับโอเค แล้วก็วันนี้ผมก็ได้เจอสกูนะครับเออเราก็ได้ทำการไปมันพุ่มไม้นะครับเพื่อจะหลอกล่อนะครับแต่ว่าสกูเนี่ยกำลังซื้อของนะครับเพื่อเพื่อที่จะทำการทำอะไรก็ไม่รู้นะอ้าวแล้วสกูปล่อยโดนแล้วจังหวะนี้ยังไงก็เอาละครับเรายิงไปแล้วโอ้โหเอาเอาสกูลนสกูลนแล้วจังหวะนี้ยังไงตายวอครับผม ไม่ให้เรายิงด้วยครับผมแล้วก็มีปืนระเบิดอยู่นะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับเราก็โยนระเบิดไปก่อนนะครับผมจังหวะนี้เพื่อหลอกล่อว่าเรามีระเบิดนะครับผม แล้วจากนั้นผมก็ใช้ของหนักแล้วก็เรียบร้อยเลยครับผมในที่สุด กูคนนี้ก็ตายลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม แต่จากนั้นผมก็มาเก็บบ้านฟาร์มนะครับผมเออ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็มาซื้อกาล่านะครับเพื่อจะ ทำการเนี่ยล่าคนนะครับแต่ว่า ผมเนี่ยจะเออ ตอนนี้ผมก็เจอคนอยู่อ่าบนเอเลส บนสะพานนะครับผมผมเห็นแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็จะไปถล่มปูดเขาก็เลยดีกว่านะครับผมเออแล้วก็เราก็อาจจะเข้าอ่าเข้ารู้กำแพงก่อนนะเพราะว่าสกูเนี่ยอาจจะอยู่ข้างบนอาจจะเอาเนี่ยเอาปืนเนี่ยยิงใส่เราก็ได้นะครับผมมือใครจะไม่รู้นะครับผม แต่จังหวะนี้ผมก็ยังไปก่อนนะครับนัดแรกครับยังไม่ตายนะครับผมเพราะว่าสกูเนี่ยเก่งมากนะครับสำหรับคนนี้ผมเล่นไปเมื่อกี้นี้แบบโอ้โหแม่งเข้าไม่ลงครับคุณผู้ชม โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาบรรยายจังหวะนี้กันก่อนครับจังหวะนี้ผมยิงก็ไปสองลูกนะครับแต่ว่าสกูเนี่ยไม่รู้อยู่ไหนอ่ะผมเจอแล้วอุ้ยสกูรู้สึกว่าจะยิงปืนปืนสไนแน่นอนเลยครับผมสภาพแบบนี้ แล้วเราก็หาที่เล็งดีๆอุ้ยเชี่ยเกือบตายอ๋อ โอเคครับเราก็กำยาไว้ก่อนนะครับแล้วไม่รู้ว่ากับดักระเบิดมาจากไหนนะครับเออ เราก็แปลงร่างเป็นพุ่มไม้ไปก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของเรานั่นเองนะครับผมเออ หลังจากนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการซ่อม ซ่อม ซ่อมกรอบไปก่อนนะครับเออแล้วก็ผมเนี่ยพยายามจะหามุมยิงสกูนะครับว่าคนนี้เนี่ยเก่งมากๆนะครับในเรื่องอ่าสไนนะครับผมไม่รู้นะสกูคนนี้นะ แล้วก็เหลือสิบคนในแมปนะครับผมเราก็จะหามุมยิงคนนี้กันนะครับผม แล้วผมก็หามุมยิงนี้เจอครับผมก็ได้อ่าลากหัวเขาไปก่อนเลยครับหนึ่งตัวนะครับแล้วกลายลงไปแล้วนะครับผม ก็ขอแนะนำปืนที่แบบลากหัวนะครับก็มีปืนนี้เลยเป็นปืนอ่าที่ผมใช้อยู่นะขณะนี้ก็ปืนเป็น เป็นปืนที่ลากหัวง่ายนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับทุกคนเลยนะครับที่เล่นปืนนี้นะครับ โอเคครับแล้วก็เราก็เจอคนอีกแล้วนะครับซึ่งผมเห็นกับดักระเบิดครับซึ่งสกูเนี่ยอาจจะซ่อนไม่เนียนนะครับผมแต่จังหวะนี้ผมก็ได้ฝ่าฝืนพยายามขึ้นไปข้างบนนะแต่ว่า กับระเบิดแม่งทำงานนะครับเออ โอเคครับตอนนี้สกูก็น่าจะอยู่ข้างล่างแล้วนะครับผมผมสังเกตเห็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะออกข้างนอกเลยนะครับเพราะว่าสกูลงมาแล้วครับแล้วจังหวะนี้โอ้โหผมเห็นผมเห็นสกูเนี่ยซ้ำศพคนอยู่นะครับผม แล้วเขาเนี่ยก็จะใช้
เลิกมันเลย
เลิกเลิกไปไหนครับ
เลิกเล่นละหมากรุกภาคที่ไหนภาคนี้น้องๆเล่นแทนพี่หน่อยครับ
ไปไหนครับ เออแล้วไม่เล่นล่ะ เอ้ยไม่ได้ครับ
ก็เฮียผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ก็เป็นคลิปดันแรงค์เหมือนเดิมไหม หรือว่าจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ FreeFire อื่นๆอีกไหมนะครับ ก็ รอติดตามชมแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ